ปืนที่ Deathslinger ถือชื่อว่า The Reamer นะครับ Ream นะไม่ใช่ Dream นะ ผมไม่สงสัยเจนไหนเลย ผมสงสัยเจนที่ไกลที่สุดก่อน แล้วทำไมเราเจอมันอะ <laughs> เม็กมี sprint burst เร็วปรี๊ดเข้าไปในโรงเรียนหรือไม่ เฮ้ย โอ้มันเข้าไปในโรงเรียนจริงด้วย มันก็ตรงมานะครับ เราเข้ามาทางนี้นะครับ แล้วก็ออกไปทางนี้นะครับ แล้วก็ไปทางขวานะครับ แล้วก็ไปทางซ้ายนะครับเฮ้ยมันตรงไปต่อครับ ตรงไปต่อครับ แล้วก็เลี้ยวขวาครับ อยู่นู่นครับ ไกลลิฟต์เลยครับ เดี๋ยวยิงแม่นๆให้ดู อะไร มันมันลูปเราตรงนี้เหรอเนี่ย โอ้โห มันออกไปข้างนอกแล้ว โอ้โห มันเป็นเลือดเก่าครับ ผมขอไล่ทีละคน นู่นเจอแล้ว โอเค มันเข้าบ้าน เราต้องทำเป็นมอง อุ๊ย เจนนี้ โอเค ผมจะตามขึ้นไป แล้วก็ไล่ ไล่เจนนี้ด้วย อีกทาง ตึบ ข้างหลัง อืม ฮึบ ทีมผู้หญิง เป็น Deathslinger ที่ไม่จำเป็นต้องยิงปืนนะครับ จะบอกอะไรให้นะ มันจะกลับไปที่เจนเดิม เพราะเจนเนี้ยมันจะเสร็จอยู่แล้ว มันไม่ยอมหรอก โอ้ เขาไม่มาช่วยจริงๆเลย เจนนู้น เฮ้ย ได้ยินเสียงเดิน มันไม่มาช่วยจริงๆหรอ ผมไม่เชื่อ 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 เป็นไปไม่ได้ที่คนมันจะทิ้งเพื่อนซะขนาดนี้ อีกอย่างหนึ่งข้อดีของการคุมโซนตรงนี้มีข้อดีสองอย่าง หนึ่งคือเราปกป้องการช่วยคนนั้นด้วยใช่ไหม และเจนข้างบนอ่ะมันลดด้วยไง ซารีนา ซารีนา เออ ไปไหน จะไปไหน ดีนะ เราลากให้ทุกคนอ่ะ มันมาอยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวมีคนหนึ่งอ่ะมันวิ่งไปทางขวา สงสัยจังว่าใคร เจนนี้ใกล้หมดพลังแล้วมั้ง เสียงมันเบาลงแปลว่ามันลดครับ มันไม่ได้เพิ่ม มันเป็นเรื่องดี ผมรู้ว่าอีกคนหนึ่งมันมาทางเนี้ย มันน่าจะไปฮิวลิบๆไกลๆ แกล้งเดินไปก่อน ซาลีน่าบาดเจ็บแล้วด้วย เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องตามมันแล้วตอนนี้ มันน่าอยู่ไม่ไกล ไปช่วยได้ยัง ไปยัง ยัง นู่นเนี่ยเจอแล้ว อืม ซาลีน่าเหรอจ๊ะ คุกอยู่ใกล้ๆ เฮ้ย ได้ยินเสียงเจนปั่นเจนใกล้ๆเรา คนนั้นเข้า stage สอง ยังไม่เข้า แต่ว่าได้รับการช่วยก่อน เจนนี้จริงๆไม่ควรมาทุบนะเนี่ย เราควรไปไล่ตรงโซนสองคนนั้นมากกว่า ก่อนที่มันจะฮิวกันเต็ม โอเค มอง มีไม้อยู่ อืม ตีล่วงเลย อุ้มเลย คนนี้คนครั้งที่สอง ถ้าเขาไม่มีแทงหลังก็ดีไป ไม่มีครับ เยี่ยม อ่ะ ผมเห็น scav mark ในบ้าน นั่นนะเห็นคนวิ่งแล้ว เนี่ย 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 คำเฮีย อืม ช่วยสิ อื้อหือ นิดเดียว มาช่วยอีกคนหนึ่ง อืม ตีมัน เอาไอ้นู่นก่อน มันจะตายอยู่แล้ว มานี่ Dream the dream come true make the dream come true มันไปตรงนั้นใช่ไหมล่ะ มันจะไปฮิวอันนู้น เอ้ย มันจะไปปั่นอันนู้น มีสองทาง นั่นไงเจอแล้ว มันยังนิดเดียวอยู่ ไก่ไก่ นี่เบื่อคนที่เป็นแบบว่ากึ่งกึ่งเหมือนจะ จริงๆแล้วผมอยากจะรู้ ผมรู้มันเข้าไปในนี้ผมจะล็อกทางซะหน่อย อื้อหือผิดทาง อืมว่าละ ตกใจละสิโอ้โห เกี่ยวมันข้างบนดีกว่าเล่นข้างล่างก็น่าเบื่อ อย่าปลดนะอย่าปลดนะไม่เอา ผมเห็นคุณแล้วกันนะ ติดหญ้าหรืออะไรน่ะ หย่อมหญ้า อยู่ไหน ดี รู้ใช่ไหมว่าลูปเนี้ยยังไงมันก็โดนอ่ะ <laughs> คุณรู้ใช่ไหมยังไงมันก็โดนอ่ะ รายการ ไอ้บ้านี่ มันไม่มีสองคนเหรอ แคน เอานายก่อนก็ได้ รู้ใช่ไหมมันไม่ save อ่ะคุณรู้ใช่ไหมคุณรู้ใช่ไหมว่าวันนี้มันไม่ save ได้ในเมื่อคุณถือไฟฉายผมจะจัดการคุณก่อนครับ ทำเป็นเหมือนว่าเรามองมัน แล้วเข้าโรงเรียนครับ อยู่ข้างนอก คุณดูนะ คุณดูนะ บ้ามันอยู่แถวนี้แหละ บ้าผมผมผมหาไม่เจอ เคยเจ็บ อือหือ มันก็ไม่ได้เก่งอะไรหรอก ชิ มาดิ เนี่ย เบื่อจริงเลยพวกเนี้ย เกลียดหลูเป็นนี่มากเลย ผมต้องเก็บกระสุนปืนไว้ใช้กับไอ้นั่นอย่างเดียวเลย คิดจะเนียนกับผมเหรอ นี่เป็นคนละตัวกันเนี่ย ไปทางไหนซะละไปทางนู้นโอเค เนี่ย อืมมันไม่ save ลูปนี้มันไม่ save มันมีคนมีไฟฉายไงผมต้องหันหลัง อืม เจนนู้นน่าสงสัยเพราะว่า ทำไมเจนนู้นน่าสงสัยเพราะมันเพิ่งปั่นเจนนั้นเสร็จมันต้องไปปั่นในเจนข้างนอกนู่นอีก อย่างถ้ามันไปช่วยตรงนั้นมันก็จะมีเจนอยู่ชั้นบน กับอันนั้น โอเคเขาไปช่วย ทุบเล่นเอาแต้มหนึ่งร้อยก่อนไปต่อ แต่ตอนไปนะแนะนำอย่างหนึ่งนะ มองหลังดิ ไม่มี โอเคถ้าเขาช่วยก็ต้องดูว่าเขาฮิวเลยหรือเปล่า มันหลุดจากซุกอันนั้นมันก็เป็นไปได้ว่ามันจะเล่นบ้านหรือมันจะเล่นตรงนู้น ถ้าบ้านนั้นปั่นได้แค่คนเดียว เจนนั้นไม่มี เจนนี้เงียบกริบแต่ได้ยินเสียงคนเจ็บ เอ๊ะเอ๊ะ โอ้ยผมหมุนจนเมาส์ผมนี่จะแบบ จะหมุนแล้วนะเนี่ย จุดเดิม คนนี้ครั้งที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย หลุดยากนะจ๊ะ หนึ่งโอ้มีเลือด เอ้าทำอะไรละจ๊ะ ให้เขาเข้า stage สองก่อนก็ได้ผมไม่ได้ไมค์ขนาดนั้น บ้าไอ้เร็วชะมัดเลย เอาเลยคนนี้ ฮุกอยู่ไม่ไกล นี่เราบอกเราเฝ้าได้สองเจนเลยเนี่ย เป็นช่างเป็น scratch mark ที่น่าสงสัยสงสัย เอาแต้มก่อน แม็กซ์แม็กซ์ คนนี้เขาเขาจะตายแล้วอะผมต้องหาอีกคนหนึ่งก่อน แต่ผมไม่มีครูเลยอะสำหรับว่าอีกคนหนึ่งมันอยู่ไหนอะ เจนนี้ ไปละ เจอละ อ๋อเข้าเข้าโรงเรียน โอเค มันไม่ได้ไกลขนาดนั้นนะเนอะ <laughs> ไม่เป็นไรผมไล่คนนี้นะ อย่า อย่ามาแปลก อะเจอสแคลชมาโอเค คุณทิ้งเทรลไว้ให้นะครับ เจอแล้ว ไปไหนจ๊ะ เฮ้ยไปโดนได้ไง ที่เดิมเลย ใครอยากตายก่อนบอกจะเกี่ยวให้ ใครอยากตายก่อนบอกครับ ใครสักคนเนี่ยแหละเม็กเหรอได้เม็กก็ได้ เอ้าไม่มีเสาแล้ว <laughs> ไม่เป็นไร เรามีจับแข็งแกร่งมานะครับก็คือหลุดยากมาก เอาละทีนี้ก็อีกคนหนึ่ง มันน่าจะคลานหนีไปแถวไหนละ ทำไมผมไม่ได้ยิน หาหลุมก่อนก็ได้ หลุมบางทีมันอยู่ในบ้านนะ เดี๋ยวได้ยิน อยู่ไหน หลุมอยู่กลางถนนหรือเปล่าเช็คก่อน หลุมไม่อยู่กลางถนนแปลว่าหลุมอยู่ในบ้านสักหลังนึงหรือไม่ก็อยู่ตรงซอก เจอละ ชิวๆ ปะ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  ฮาเร็มนี้พี่ขอ สบายใจจริงๆ หรือว่าหลุมอยู่ในโรงเรียน ใช่ อยู่ชั้นล่าง หลุมอยู่ข้างล่างไม่เป็นไรต่อไปสบายครับอ่า ฮ่า เข้ม เข้มมาก แหมอย่าเลยอย่าให้เล่น killer เลย เล่น killer มันจะเข้ม เป็นสีที่สวยงามมากเลยครับ Max Max ทักทุกอย่าง ไม่หรอกผมว่าแรงของ Survivor น่าจะไม่สูง อืม สิบเจ็ด สิบสาม เก้า คนนี้ไม่มีอะไรเลยอย่างเงี้ย ไม่เอาอะไรมาเลย Dream นะ คุณไปอยู่ในความฝันต่อก็ได้ โอเค เข้มๆไปครับ